ไม่มีอะไรนะเอ้ยเจอช้างโอ้นี่เองช้างป่าที่เขาว่านะฮะนี่กระพริบไฟใส่เลยนี่นี่นี่ปิ๊บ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 เฮ้ยช้างจะมานั่งในรถเราหรือเปล่าเนี่ยไม่ไม่มาใช่ปะเฮ้ยเราต้องไปยังไงอะวิ่งลอดท้องช้างหรือเปล่าสะเดาะเคราะห์สะเดาะดอใช่ปะอันนี้ได้อีกฉากจบหนึ่งมั้ยเนี่ยถ้าวิ่งชนช้างเนี่ยตอนตอนช้างมันห่างกันอะอ๋อโอเคแต่ว่ารอมันไปเลยก็ได้นะ อ๋อมันคือต้องไปจังหวะที่ช้างมันห่างกันใช่ปะ อุ้ยอะไรครับนั่นน่ะตาแดงๆอย่ายะน้องแดงน้องเจ็บหัวเข่าอ่ะยังไงอ่ะผมต้องไปยังไงครับเนี่ยโอ้ช้างเป็นตาแดงด้วยแลบลิ้นใส่แล้วเลย
What the fuck?
อุ้ยมีรถคว่ำอ่ะโชว์ skill หน่อยโชว์ skill หน่อย อืมมาเลยมาเลยเอ้ยอย่าอย่าเอ้ยอย่าอย่าอย่าชนพี่เหรอน้องโอ้ยเร็วไปร้อยปีนะเร็วไปร้อยปีนะที่จะมาชนช้างกับพี่เหรอน้องนะอ้าวโถ จะมาชนช้างพี่ชนแต่สิงช้างพี่ไม่ชนว่ะขอโทษทีว่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้ยที่สอง <laughs> ไม่ที่สองโอ้ยยังไม่จบอีกเหรอนั่นน่ะสิ รอบนี้นะดูดีๆนะดีๆดูดีๆนะดูดีๆนะ